มีแข้งใหญ่แข้งน้อยครับ แตกกะฮู้
เอ้า เพิ่นเป็นหยังเกาะ
แตงอ่อน อันนั้นได
โอ้ โห เพิ่นลากสายไฟ โอ้
แตงอ่อนชื่อ
โอ้ เสียดายเนาะ ฮู้จังซี่
ต่อยาวดิ
ข้อยก็ว่าแล้ว บ่เตียงก็บ่เว้าเนาะ ก็เอาสายข่อยมาก็ฮอดแล้ว 300 เมตร
เรายังโสดอยู่วะ
โอ้ บ่เตียงเราก็บ่ โอ้ 200 เมตรฮอดเลย
แต่ว่ามันบ่มีผู้ลง
โอ้ ฮู้จังซี่เอาสายไฟข่อยมาก็ดีไป
มันคู่ที่เราได้ผัวนี่คือ
แม่น เออ เรายังโสดวะ
เออ มื้อแลงโทร
สาวแตงอ่อน สาวแตงอ่อน
โอ้ ผู้สาว ป้า ผู้สาว
มื้อแลงอยู่เฮือนอยู่เนาะ
เนี่ย จะไปถามเขา จะถามเขาก็เขินอะเนาะ
สาวแตงอ่อน มื้อแลงอยู่เฮือนอยู่เนาะ
อยู่
มื้อแลงนะ
ว้าว แล้วทุกข์ยากทุกข์ยากอะไร
เออ โอ้ บ่ได้เลย มื้อแลงไปเล่นนำได้
นำ
เพิ่นบ่อยากร่วมซ้ำ อยากร่วมไปจนสอด
บ่ นี่บ่ทางเข้าบ้านคนนี่
เจ้าไปนี่บ่
อันนี้ทางเข้าบ้านคนอีหลีบ่นี่
บ้านสะอาง
เออ แต่ว่ามาซอยที่ เรียนที่อยู่ในตามบ้านนี่แหละ ขึ้นน้อย นำมันนะ
โอ้ นี่ทางเข้าบ้านคนเด้อท่านผู้ชม เป็นหมู่บ้านข้างใน
แม่น
ข้างในนี่เป็นหมู่บ้าน
ที่เขาก็จะเสียใจเลย ที่เจ้ามามอบนี่นะ เจ้าอยู่ในห้องการศึกษา บ่มีผู้ลงมามอบมาเจ้า เจ้าก็ได้คิดเห็นเรื่องการศึกษาเป็นเรื่องการที่สำคัญ แต่ยังคิดฮ้อนอะไรก็ยังชอบหามาช่วย มีเวลาชนะเวลามาหาเฮานะ
เออ เออ ก็อย่าแล้ว บ่ได้คิดหยัง
พาเขาไปเบิ่งหมู่บ้านที่อยู่ข้างในเนาะ
คือกระจามใหญ่มันก็เฮ็ดเวียกมันก็ยาก กระจามใหญ่นะ ยากบัดผู้อื่นมาเป็นผู้คุมอยู่นี่บัดบ่กล้าเว้ากล้าว่า หนึ่งสองมาก็คิดแต่ว่าส่งเยี่ยมเขาละ เดี๋ยวนี้เอาดินประจำอยู่นี่เลยนั่นน่ะ อาจารย์น้อยสบาย สะดวกสบาย
ป๊อด หมกเป็ด
โอเค บ่เป็นหยัง
เนาะ บ่าวมุกเป็นตาปลูกหมากไฟปลูกหมากเงาะเนาะ คันปลูกผลไม้นี่ป๊าดสบายเลย บ่ต้องปลูกมันเลย เพราะว่าบ่ คันปลูกมันนี่หัวมันบ่ใหญ่นี่ จะได้ก็บ่ใหญ่ เพราะว่าดินมันบ่ได้
ได้ปลูกแล้ว
เออ
เดี๋ยวนี้เขาบ่อยากย้ายแล้ว แต่เฮา
ป๊าด พี่น้อง นี่ นี่ปลูกหมากไฟนี่สุดยอดเลย ป่านี่ ปลูกหมากไฟ ปลูกผลไม้ ปลูกหมากเงาะ
เจ้าไปเบิ่งแผ่นดินก่อน
อ๋อ ป๊าด โอ้
ว่าลมนี่บ่มีพัดเลย ลมมันน่ะควรน่ะ
บ่ คันว่าผาห้อมนี่สุดยอดเลยเด้
เออ ผาห้อมเบิด
ผาห้อมนี่แบบเวลาฝนตกเนาะ อากาศมันสิอบเลย อบเลย สบายเลย
ไม้เฉพาะนะให้ก็แค่เป็นขายเป็นเงิน เอาไม้เงินไปชาร์จนี่นะ ไม้บักดีๆ มันได้ เออ แค่เป็นขายเป็นเงินไปชาร์จเลย ได้บ่ 50-60 ได้สบายนะ แกว่าจะขายเลยนะ
โอ้ เท่านี้นี่
ชะพุยชะพุยนี่มันหลาย
ป๊อด คันปลูก นี่ ปลูกหมากไฟนี่สุดยอด โอ้ย หมากผีพวน หมากผีพวน ປູກໝາກໄຟນີ້ສຸດຍອດເລີຍ.
ຄັກເລີຍເນາະ.
ແຕ່ວ່າຄັນເປັນບ້ານຂ້ອຍນະ ປອດ ເສດຖີເລີຍເດ້ນີ້.
ນ້ຳກໍໄດ້ໃຫ້ພໍຫາຍາມ
ນ້ຳກໍດູດຈາກນ້ຳເຊມາ ບັດນີ້ມັນຫົດ ຫົດນີ້ງາມເລີຍ.
ດິນຂ້ອຍຍາມ
ເຈົ້າ ເຈົ້າ
ນ້ຳບໍ່ຖ້ວມນະ.
ໂອ້
ຍາມແລ້ງກໍນ້ຳບໍ່ຂາດ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ແມ່ນ ແມ່ນ ແມ່ນ.
ແປວຢູ່ແລ້ວກໍໂຕແຄມໄຮ່ ນ້ຳເປື້ອມຢູ່.
ແມ່ນ ທາງລັດໄປບ້ານຊອກ ບ້ານກະແຕເນາະ.
ປີໜ້າແລ້ວ ເສັ້ນນີ້ໄປຫາບົວລະພາໄດ້ທາງຍາງແລ້ວປີໜ້າ.
ໂອ້ ມີຮອດລັງເບຍພີ່ນ້ອງ.
ທາງເສັ້ນນີ້ລະເປັນໂຄງການອິນເດຍເດ້. ເຂົາສຳຫຼວດຮຽບຮ້ອຍເດືອນ 10.
ອິນເດຍສຳຫຼວດກັບຫວຽດນາມສຳຫຼວດ ເພາະວ່າຢາກທຳລົດໄຟ. ທາງທຳ ຄືຄົນທີ່ຂ້ອຍແກ່ເຄື່ອງມາເດ້ ບ່າວມຸກ ທີ່ເຮັດທາງລົດໄຟອະ.
ໂຄງການທາງເສັ້ນນີ້ລະເພິ່ນວ່າໂຄງການທາງ
ປ້າດ ຜູ້ສາວຫຼິ້ນນ້ຳ.
ທາງນັ້ນກໍມີບ້ານບໍ່ນີ້?
ມີນະ.
ໄດ້ບ້ານໃດເທົ່າ ບ້ານຊອກ.
ບ້ານຊອກ ຍັງບໍ່
ທາງນີ້ລະບ້ານກະຈາມ.
ຍັງບໍ່ມີຫຍັງເລີຍ ເປັນ ຜອ ຊື່ໆເດ້. ເພາະວ່າເຮົາລະ
ບໍ່ທັນມີລົດແມ່ນບໍ່ອ້າຍ?
ເຮົາ
ຄືເພງສາວລັກຄຳຫັ້ນນະ. ແມ່ນຫຍັງເກາະ ນ້ອງແສງສາວຊອກກະຈາມ. ໂອ້ຍ ເອົາ ເພິ່ນບໍ່ຂຶ້ນຂົວປະ?
ໂອ້ ເພິ່ນບໍ່ຂຶ້ນ.
ຄັນບໍ່ຈະຂຶ້ນ
ໂອ້ ເພິ່ນຊິຖ່າຍຢູ່. ໄປ ໄປໄດ້ ໄປໄດ້.
ບໍ່ໄດ້ເສຍເງິນເລີຍ ໄປນີ້ນ້ຳຕື້ນໆຢູ່ນີ້.
ໄປໄດ້ຢູ່ ໄປໄດ້ຢູ່.
ຂຶ້ນຂົວນີ້ເສຍເງິນບໍ່? ຂຶ້ນ
ເສຍເງິນນະ ເຂົາເກັບໄດ້ຜູ້ຈໍຢູ່ເທິງ.
ອໍ ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ເກັບ.
ແຄ່ມານີ້
ເຮົາບໍ່ໄດ້ໄປພຸ້ນ ເຮົາຢູ່ນີ້.
ເອີ
ເພິ່ນມາເກັບ
ບ້ານເຈົ້າຢູ່ພາກນັ້ນບໍ່?
ແມ່ນລະ.
ໄດ້ ບ່າວຕຽງ. ພານ້ອງເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳກ່ອນ.
ເອົາໄປໃສຫັ້ນ?
ເພິ່ນຊິໄປເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳ.
ໄປນຳແດ່.
ດຽວເຮົາຊິພາໄປເບິ່ງ. ປອດ ປອດ ມາເດີ ມາເດີ ມາເບິ່ງນີ້ ບ່າວສຸກນີ້ ເຫັນບໍ່ນີ້? ເບິ່ງເລີຍ ເພິ່ນຕາກແດດຈົນຫົວແດງໝົດນີ້. ໂອ້ ສະແດງວ່າໄປເຮັດມັນຫຼາຍ ຫຼາຍສວນມານີ້. ປອດ ສະແດງວ່າເພິ່ນເຮັດມັນຢູ່ຫຼາຍສວນລະນີ້ ມັນເພິ່ນຫຼາຍໝ່ອງເລີຍ ຈົນຫົວແດງໝົດນີ້. ໂອ້ ແຕ່ວ່າຕາກແດດຊຸມື້ນີ້ ສະແດງວ່າຄົນມັນ ຄົນມັນນີ້. ອໍ ໂອ້ ສາວນ້ອຍອາບນ້ຳ. ໂອ້ ອັນນີ້
ສາມມື້
ຍອດເລີຍ. ໂອ້ ບ້ານນີ້ຢູ່ໄກບໍ່ເຈົ້າ? ຢູ່ໄກບໍ່? ຮະ? ໄກເຕີບ. ປາລະຫາບ ຫາບໄປນີ້ນີ້ນະ. ອູ້ ບໍ່ຢ້ານຫຼັງ ເອວຫັກ ຫຼັງຫັກບໍ່? ໂອ້ ປອດ ເພິ່ນຄືມັນແທ້. ໂອ້ ຕາຍ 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 ຕາຍ.
ผู้นี้นี่เพิ่นบ่กล้าขึ้นจากน้ำเลยนะ เพิ่นลืมเอาผ้าถุงมานำ ซื้อดินมาหลายหม่องแล้ว ในลาวนะ
กองแจ้งเนาะ ตามโทรศัพท์เจ้า
ตามราคา อ๋อ
ทางເຂົ້າເຮືອນນີ້ຈະແຄບໜ້ອຍໜຶ່ງລະ ທາງເຂົ້າເຮືອນເນາະ.
ຂ້ອຍ ດຽວຊິເວົ້ານຳວ່າເຮັດໄດ້ບໍ່ ຄັນນາຍບ້ານສາມາດເຮັດໄດ້ ປີລະ 50,000 บาท เซ็นสัญญาเลย 2 เฮ็กตาร์ ได้บ่
ຢາກໃຫ້ມາຢູ່ ຂ້ອຍພາໄປເອງດອກ ພໍ່ພັນນະ ມັນບໍ່ເປັນລາຍ ເຮົາກໍຢ້ານເນາະ ສົມມຸດວ່ານັ້ນນະ ແຕ່ວ່າຂ້ອຍອ່ານກໍຄືຊິສະດວກສະບາຍຢູ່ບ້ານເຮົາ.
ເພາະວ່າ
ແມ່ນຄືເຈົ້າວ່າຊື້ແລ້ວ
ມັນຢູ່ໃກ້ ມັນຢູ່ໃກ້ຊາຍແດນ ເພາະວ່າເຂົາໄປສົ່ງຊາຍແດນ. ດຽວຊິໃຫ້
ຊາຍແດນໄກຢູ່ເດ້.
ດຽວຊິໃຫ້ ດຽວຊິໄດ້ເວົ້າຢູ່ ດຽວຊິໃຫ້ເບິ່ງວ່າ ເຂົາໃຫ້ຂ້ອຍຫາໃຫ້ແລ້ວ.
ພົວພັນຫາ ຂ້ອຍຊິພາໄປ.
ໄດ້
ໄດ້ ພຽງແຕ່ເຈົ້າດອກພາໄປ.
ບໍ່ ເຂົາຊິເຊົ່າ ເຂົາຊິເຊົ່າ ເຂົາຈະເຊົ່າ ເພິ່ນຈະບໍ່ເຮັດຄືຫວຽດ. ເພິ່ນຈະຂໍເຊົ່າ
ເຊົ່າດິນເນາະ.
ເຊົ່າວ່າ 10 ปีนี่ ภายใน 10 ปีนี่จะเอาปีละเท่าใด ແຕ່ວ່າຕ້ອງເບິ່ງໃຫ້ເພິ່ນນຳເດ້.
ເຮືອນຍັງບໍ່ມີຫຍັງນະຂ້ອຍ.
ເຮືອນ
ຍັງທຸກຍາກຢູ່ເດ້.
ໂອ້ຍ ໃຈພຸ້ນ.
ໂອ້
ທຸກຍາກ.
ຮອດແລ້ວ ຮອດເຮືອນ ຮອດເຮືອນນາຍບ້ານແລ້ວ.
ຄັບ ດູໄດ້ເຮືອນຫຼັງບັກໃຫຍ່ໆ.
ເອົາລາວ
เขาก็ห่อกระดาษไว้ ห่อเตรียมไว้ เขียนไว้ให้โจรเรียบร้อย เว้าหยังก็บ่เคยฟัง มีแต่เว้า
ດຽວ
ບັດນີ້ຍາມເຮົາເວົ້າຂຶ້ນກໍບໍ່ຖືກ.
ເຂົາ อ๋อ หมู่บ้านเพิ่นสุดยอดแฮงท่านผู้ชม นี่ มักเฮือนนี่แฮง ป๊าด งามแฮงเฮือนนี่ โอ้ ทางเข้าบ้าน สุดยอดแฮง โอ้ ทางเข้าบ้านคือแม่นงามแฮง โอ้ อยู่จักคนเนาะเฮือนนี่เนาะ ทางเข้าหมู่บ้าน โอ้ คือเฮ็ดถี่แฮง ป๊าด ฮั้ว